ได้ยินชื่อ La-Z-Boy นี้ต้องรู้อยู่แล้วนะว่าเขาเป็นเก้าอี้ที่แบบ the best of the best อยู่แล้ว นั่งไปทีนี่คือต้องอยากมีติดบ้านเลย และเวลาที่หมอจะเลือกอะไรให้กับลูกค้านะครับหมอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้ว วันนี้เนี่ยเราเลือก La-Z-Boy เราก็ต้องเลือกรุ่นที่นั่งสบายที่สุด และก็เป็นรุ่นที่ท็อปที่สุดนะครับ สังเกตได้จากนี่เลยครับรีโมท wireless ไร้สายนะครับ KALM Clinic ของเราเนี่ยบอกเลยว่า Exclusive สุดๆ เพราะมี La-Z-Boy รุ่นรีโมท wireless ไร้สาย เป็นคลินิกแรกในประเทศไทยครับ และเก้าอี้ตัวนี้นะครับ สามารถปรับได้ถึง สี่ ส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณขานะครับ บริเวณหลัง บริเวณศีรษะ และอีกหนึ่งบริเวณที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือตัวนี้สามารถปรับดันหลังได้ด้วยครับ ตอบโจทย์ลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องปวดหลังปวดเอว หรือว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรามีตัวดันหลังแล้วเนี่ยสรีระและก็ท่านั่งในการนั่งเนี่ยจะผ่อนคลายแล้วก็ไม่มีปัญหาตามมาแน่นอนครับ